โอเคนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเงินจำนวนมากมาจาก บี อาร์ มากๆ บี อาร์ มากๆก็ต้องมาจาก แอล ไอ มากๆ แอล ไอ มากๆก็ต้องมาจากการชวนมากการชวนมากก็ต้องมาจากจำนวนรายชื่อที่มากๆเพราะฉะนั้นรายชื่อขั้นต่ำของคนที่เริ่มต้นเขาทำธุรกิจต้องมีสองร้อยรายชื่อวันนี้ทำไมต่อให้เป็นโลกออนไลน์ไปไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ เบสิกพื้นฐานต้องมีสองร้อยรายชื่อที่เขียนอยู่ในสมุด ไม่ใช่อยู่ในโทรศัพท์ เพราะรายชื่อคือทรัพย์สิน นั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่เรามีคนใหม่เข้ามาพื้นฐานเนี่ยต้องมีรายชื่อสองร้อยรายชื่อ วันนี้ต้องถามว่า เราเขียนสองร้อยรายชื่อแล้วหรือยัง มันถ้าเรามีคนใหม่เข้ามาอันนี้คือสิ่งที่ต้องให้ทำนะคะเพราะถ้าเขาไม่ทำ ทำแล้วต้องส่งด้วยนะไม่ใช่ทำแล้วเขาเก็บนะทำแล้วก็ต้องส่งให้ upline upline ต้องมีก๊อปปี้หนึ่งเพราะเราไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ต่อหรือเขาจะไปเขาอยู่ต่อก็โอเคเขาก็ได้ใช้รายชื่อของเขาแต่ถ้าเขาไปรายชื่อของเขาจะมาอยู่ที่เรา เราจะเป็นคนช่วยเขาดัน หนู แล้ว ขอโทษนะคะ น้องรวย พี่ไปห้ามมันหน่อยสิ ขอโทษนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันที่เขาอยู่เขาได้ใช้รายชื่อของเขาแต่วันที่เขาไปรายชื่อของเขาเนี่ยมันจะอยู่มาตกมาที่เรา เพราะฉะนั้นเราจะเอารายชื่อเหล่านั้นเนี่ยมา work ต่อ work ภายใต้เขาอาจจะทำให้เขาเนี่ยฟื้นคืนชีพกลับมาได้อันนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเวลามีคนใหม่เข้ามาอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นแล้ว เราอ่ะมีรายชื่อแล้วเนี่ยอันนี้เราเห็นใช่ป่ะว่าเงินจำนวนมากเนี่ยมันต้องมาจาก บี อาร์ มากๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้หัวใจสำคัญของนูสกินคือเราต้องเคลื่อนคนเข้าระบบ เราต้องเคลื่อนคนจำนวนมากๆเข้าระบบ ซึ่งวันนี้ต้องถามว่าระบบของเรามีอะไรใน Power Team ของเราเรามี Conference จันทร์อังคารเนาะอันนี้เป็นกลุ่มปิด Zoom อ่าแล้วก็มี Zoom วันพุธตกอันนี้ไปหน่อยนึงนะมีวันพุธก็คือวันนี้เนี่ยจะมี Zoom นะคะโดยเฉลี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงบวกลบนิดหน่อยนะคะ ทาง Best of Me ที่เราไปจอยกับเขานะคะก็จะมีวันทุกวันจันทร์จะมี Nu Skin Party นะคะทุกวันจันทร์ยกเว้นจันทร์สุดท้ายถ้าตรงกับจันทร์ปิดยอดจะไม่มีนะคะ คือไอ้ training เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Nu Skin Party Internal Training วันศุกร์หรือว่าจะเป็น บี เอ็ม ก็แล้วแต่ถ้าตรงกับวันปิดยอดเราจะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นวันจันทร์จะมี Nu Skin Party เอ่อสองทุ่มถึงสามทุ่มวันศุกร์ก็คือศุกร์นี้ก็เหล่นจะเป็นคนพูดเนาะสองทุ่มถึงสามทุ่มแล้วก็วันเสาร์บ่ายสองโมงถึงสามโมงเย็น วันนี้เหล่นเองที่เอาตรงนี้มาย้ำก็ต้องบอกว่า เราเองในฐานะที่เราเป็นผู้นำนะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้นำ เราก็ยังใช้ระบบไม่ ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใช้ระบบแค่เราเคลื่อนตัวเราเองเข้าไปอะแต่ธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจผ่อนแรง มันไม่ได้เคลื่อนแค่ตัวเราเองเข้าไป เราต้องเคลื่อนคนอื่นเข้าไป ขอชื่นชมจุ๊ก ขอชื่นชมคนที่พาคนเข้าระบบ วันนี้สิ่งที่อยากมาตอกย้ำก่อนที่จะเข้าไปถึงสิ่งที่จะ ทำกันเนี่ย ก็อยากให้เราทุกคนเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ย ส่วนวันศุกร์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือ train คนในหัวข้อจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่วันเสาร์เนี่ยกับวันจันทร์เนี่ยจะเป็น train คนนอก เราพาคนนอกเข้าเรนอยากให้เราทุกคนนะคะเรามามี commitment กันดีไหมคะ เพื่อให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานซึ่งกันและกัน เราต่างเป็นจิ๊กซอว์คนละตัว เพื่อที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยเกิดคำว่า freedom จากธุรกิจ Nu Skin นะเราจะตกลงกันไหมว่า ทุกวันเสาร์และทุกวันจันทร์เราต้องพาคนเข้า นอกจากเราจะเข้าแล้วเราต้องพาคนเข้า และสิ่งหนึ่งที่เรนอยากฝึกทีมนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเลย ไม่ต้องรอมกรา ขอให้ทุกคนเนี่ย before time นิดนึง นะสองนาทีก็ยังดี แต่อย่างกรณีของวันเสาร์หรือวันจันทร์เนี่ยมันเป็นคนนอกเนี่ย เราควรจะก่อนประมาณสักห้านาที วันนี้เราทุกคนคือ leader เนาะเราคือผู้นำแล้วอะ ผู้นำไม่ได้นำใครนะนำตัวเองก่อนเพราะนั้นเราจะเห็นว่าหลายทีมเขาจะพูดคำว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน งั้นถ้าเราทำให้ดูเนี่ย เราก็จะได้ทีมงานแบบนั้น เราอยากได้ทีมงานที่แบบเฮ้ยมาก่อนเวลามาตรงเวลา หรืออยากได้ทีมงานที่ทุกครั้งที่เรามีลูกทีม เราก็ต้องโทรตามลูกทีมเข้า เราอยากได้แบบไหน เราต้องทำแบบนั้น วันนี้เลยบอกว่าถ้าเราฝึกเรื่องของการเป็นผู้นำแล้วเนี่ย ทุกคนมันจะดันดันกันเพราะเป็นการเป็นผู้นำแล้วมันไม่ต้องพูดเยอะแล้วอะนะคะ วันเสาร์นี้เราสัญญากันไหมว่าเราจะพาคนเข้าอย่างน้อยคนละหนึ่งคน พี่อุตสาหอย่างนี้
สัญ สัญญาจ้ะ
สัญญา คนอื่นล่ะคะ คนอื่นล่ะคะ
วันเสาร์แค่ตัวเองยังลำบากเลย แต่สัญญาจะเข้าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องถามว่าวิโทษทีถ้าเราพูดว่า
จะพยายาม
ถ้าเราตัวเองเราก็ต้องลำบากก็ต้องกลับมาถามว่าวันเนี้ย สิ่งที่เราต้องการจาก Nu Skin อ่ะใช่สามอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ผิด แต่ถ้าใช่ สิ่งที่จะต้องทำนะคะสาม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  call per day สาม เอ โอ per month สาม present per week ไอ้ตรงสาม present per week เนี่ยแหละ อยู่ที่เราจะ present เองหรือเราจะให้คนอื่น present อีเวนต์ของวันเสาร์อีเวนต์ของวันจันทร์ตอนเย็นน่ะ มันเป็นอีเวนต์ที่ผ่อนแรงไม่ต้องพูดเอง มีหน้าที่แค่พาคนเข้า อันนี้คือของระบบเนาะแต่จริงๆมีของบริษัทด้วยอย่าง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 ไอ้โปรโมชั่นเนี่ย ไม่ต้องมาทำเลยใน conference ดันเข้าของบริษัทไปเลยจบ เราจะได้มีเวลามาทำอย่างอื่นกันเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเพราะโปรโมชั่นส่วนใหญ่เราก็ train คนเก่าเนาะโปรโมชั่นอะแต่ถ้าเราพาคนใหม่นั่นคือ แอล โอ ไอ ของเราเข้าไปด้วยเนี่ย มันจะผ่อนแรงมากเลย แล้วเขาก็จะรู้ว่า product แต่ละตัวเป็นยังไง เออนะคะงั้นถ้าวันนี้เนี่ยเรา commit ตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยถึงฝันของเราเร็วขึ้น เพราะเวลาแต่ละคนก็เหลือไม่เยอะเนาะแล้วเราก็คงไม่อยากทำจนถึงตะบันน้ำหมากอะเราอยากจะเฮ้ยขอเวลาเวลาอันสั้นๆ แล้วก็ทำเพื่อให้มันสำเร็จเนาะสำเร็จอย่างที่เราต้องการเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าความสำเร็จของแต่ละคนเป้าหมายแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนเดือนละหมื่นก็ happy บางคนต้องเดือนละแสนบางคนต้องเดือนละห้าแสนก็แล้วแต่แต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับว่าเป้าของเราคืออะไร เราก็พาตรงนั้นไป จริงๆอ่ะเข้าใจนะว่าแค่พาตัวเองเข้าก็ลำบาก ตอนที่พี่เด่นเข้ามาทำเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็แอบร้องไห้ประจำเนาะพยาบาลต้องทำลูกต้องเลี้ยง Nu Skin ต้องทำงานบ้านก็ต้องทำขอโทษนะคะ เหนื่อยชิบหายในขณะที่เราก็อิจฉาคนอื่นก็ทำแค่ Nu Skin อย่างเดียวโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร แต่เชื่อหรือเปล่าว่ามันสอนเราอะไรบางอย่าง ในเวลาที่เราทำอะไรในยามที่คับขันน่ะที่มันแข่งกับเวลาเนี่ยแน่นอนค่ะพี่อุษาค่ะมันจะมีอาการนอนไม่หลับ มันจะมีอาการหลับไม่ค่อยสนิท แต่พอวันที่เราผ่านตรงนั้นไปได้แล้วเราก็จะรู้ว่า เฮ้ย มันก็แค่นั้นเอง แล้วเราก็จะ discover the best you อืมนะคะนั้นวันเสาร์เรา commit กันเนาะว่าเราจะพาคนเข้าเนาะอย่างน้อยคนละหนึ่งคน โอเค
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 ครับ
โอเค
เค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ส่งพลังให้กันและกันนะคะ เชื่อป่ะพอเราพอเราตัดสินใจนะ เดี๋ยวมันจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาเองนะคะ โอเค สิ่งที่อยากจะพูดวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอ่าก่อนที่อ่าพูดถึงเรื่องของการนำเสนอก่อน การที่เราจะพาคนเข้าหรือการที่การที่เราจะชวนคนเข้าเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เช่นเราจะชวนคนเข้าวันเสาร์นะคะ มันก็ใช้หลักการเดียวกับ persona เนี่ยนะคะ มันก็ต้องมี part ของการเปิดใจก่อน ยัสมิน I ไม่แน่ใจว่าเลนเขียนคำนี้ถูกเปล่าวะ problem กับ present อะเขียนถูกไหมเลนไม่แน่ใจนะ ถูกนะคะ ขอบคุณค่ะ หลักการ
Present present คือปัจจุบันปะคะ
present คือของขวัญ
อ่าโอเค same.
ขอบคุณค่ะ หลักในการนำเสนอนะ ไม่ว่าคุณจะนำเสนอธุรกิจนำเสนอสินค้าหรือคุณจะชวนนะคะชวนชวนด้วยเรื่องอะไรนะคะ ใช้หลัก persona อย่างเดียว เช่นถ้าเราจะชวนคนเข้า บี โอ เอ็ม นั้นส่วนใหญ่คนเข้า บี เอ็ม เราก็รู้อยู่แล้วว่า keyword ของเขาคืออะไรไม่มีเงินไม่ต้องการเงินต้องการเวลา ต้องการสุขภาพต้องการท่องเที่ยวนะ หรือต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องการบ้านใหม่อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรารู้ว่า problem เขามีปัญหาไหม หรือเขาดีอยู่แล้ว เราก็ดูว่าจะดีกว่าไหม ถ้าสามารถทำให้ชีวิตดียอนได้อีก อ่า อันเนี้ยก็คือถามเขา แล้วเราก็ขยี้หรือขยาย เช่นเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาหรอกนะปัญหาเขาคือเขาไม่มีเวลาเขาอยากได้เวลา อันเนี้ยมันเจ็บเนาะโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกเป็นแม่แล้วมีลูกนะคะนั้นเราก็ขยี้อีก เวลาที่ขยี้อันนี้หมายถึงอะไร นึกถึงเวลาผ้าที่มันเปื้อนอ่ะ แล้วเราขยี้ขยี้มันอ่ะ หรือเวลาที่เราเป็นแผลแล้วแผลมันตกสะเก็ดอ่ะ ไปแกะสะเก็ดมันอ่ะ แล้วเลือดมันก็จะไหล คือทำให้มันเห็นภาพนั้นให้ชัดเจนขึ้น ซึ่งภาพนั้นที่ชัดเจนขึ้นจะภาพแห่งความสุข หรือจะภาพแห่งความเจ็บปวดก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัว P ของเขาอะมันมาด้วย problem หรือมาด้วย present นะมาด้วยปัญหาหรือมาด้วยความสุข ถ้ามาด้วยความสุขก็ขยายให้มันสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้ามาด้วยปัญหาก็ขยี้ให้เขาเห็นภาพ เพราะบางครั้งเขาไม่รู้ว่าเขากำลังล้มลงบนฟูกที่ข้างในฟูกมันเต็มไปด้วยตะปู ถ้าเราล้มลงไปข้างหลังแล้วเราเห็นแผงตะปูที่วางอยู่แน่นอนโดนตะปูเสียบเจ็บแน่นอน แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเวลาที่ตัวเองล้มคิดว่าล้มไม่เป็นไรนะกินน้อยหน่อยใช้น้อยหน่อยก็ได้ แต่หารู้ไหมว่ามันไม่ใช่แค่กินน้อยหน่อยใช้น้อยหน่อยข้างในอ่ะมันเต็มไปด้วยตะปู พอถึงวันนั้นน่ะ มันจะต้องมาพูดว่ารู้งี้วันนั้น แต่มันทำอะไรไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ยคือเราขยี้ให้เขาเห็นภาพให้ชัดเจนมากขึ้น เอส โอ คือ solution คือทางออก เฮ้ย ดีกว่าหรือเปล่า ถ้าวันเนี้ยมันมีโอกาสทางธุรกิจนะที่มาตอบโจทย์เธอ เอาอย่างนี้เด้วันเสาร์นี้เนี่ย ฉันเนี่ยอยากชวนเธอมาฟังนะ ผู้หญิงคนนึงนะ คิดว่าคุณเทซี่น่าจะเป็นคนพูดนะคะ ใบโปรยังไม่ออก โอเค อันนี้เดี๋ยวจะขอ จะขอ feedback กลับไปทางทีม Best of Me นะคะ ว่าให้ทำใบใบใบบัตรเชิญล่วงหน้านะคะ อันนี้ทางทีม Best of Me ก็ขอรับผิดนะคะ บางทีเราออกใบเชิญที่ต้องเรียกว่าเผาขนไปนิดนึงนะคะโปรไฟไหม้ <laughs> นะคะนั้นไอตัว solution เนี่ย จะดีกว่าไหมถ้าวันเสาร์เนี่ยเธอจัดเวลาให้ฉันสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที ลองมาฟังดูเผื่อนะคะสัมมนานี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอได้ อ่า อันนี้คือเราชวนเขาเข้าฟัง บี โอ เอ็ม หรือถ้าเป็นวันจันทร์ เฮ้ย สมมุติถ้าเขามีปัญหาเรื่องผิวนะ เฮ้ย เธอลองมาฟังดูวันจันทร์แหละ เราจะมีปาร์ตี้เกี่ยวกับการดูแลผิวนะคะ เออคนพูดเนี่ยเขาเป็นพยาบาลนะ หรือคนพูดเนี่ยเขาเป็น Certified Trainer ของบริษัทนะ แล้วผิวเขาดีมากเลยนะ ต้องบอกว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข เออ อย่างเงี้ยคือ solution นะคะ ส่วน narrow down คือการปิดการนำเสนอ เฮ้ย ฉันไม่ว่างอ่ะ เสาร์นี้ฉันไม่ได้ ฉันเข้าใจว่าแกไม่ได้ แต่ก็ต้องบอกว่า speaker คนเนี้ยเขาก็ไม่ได้มาพูดให้เราได้บ่อยๆนะ เออ อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นตัวเร่งการปิดการขาย หรือถ้าเป็นการขายของก็เช่น เฮ้ย มันเป็นโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะ เครื่องกรองน้ำเนี่ยจาก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย อ่ะ เธอซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ประหยัดไปเกือบ ห้าพัน บาทอ่ะ แล้วต้องบอกว่า โอ้โห เครื่องเดียวเป็นทั้งน้ำด่างและน้ำแร่ ถ้าไม่ซื้อโอกาสนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานเท่าไหร่เธอถึงจะซื้อราคานี้ได้ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคำว่า narrow down นะ เพราะฉะนั้นจำแค่ตัว persona ตรงนี้เนี่ย แล้วจะใช้ในการทำอะไรอ่ะ นึกถึงตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะนำเสนอให้หา problem หรือ present ของเขาให้เจอก่อน หา keyword เขาให้เจอนะคะ ไอตัว P คือ keyword ของเขานะ หลังจากนั้นขยี้หรือขยาย keyword ของเขา แล้วก็หาคำตอบให้เขาชวนเข้าสัมมนา หรือ หรือนัดเจอกับเรานะ เอ่อ หรือพาเข้าอีเวนต์นะ เนี่ย หรือสินค้าที่จะนำเสนอ เช่นเครื่องกรองน้ำนะคะ narrow down ให้นึกถึงอะไร ที วี Direct อะ ถ้าคุณตัดสินใจโทรพามาใน ห้า นาทีนี้ จากราคา หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง เก้าสิบเก้า บาท จำกัดจำนวนเพียงแค่ ห้า ท่านเท่านั้น ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า narrow down นะคะ โอเค มาถึงตรงนี้ทุกคน ใครเข้าใจตรงนี้กด แปดแปดแปด ค่ะ ใครเข้าใจตรงนี้กด แปดแปดแปด อ่า หรือพูดมาเลยว่าเข้าใจได้หมด เดี๋ยวขอดูแชทก่อน ใครเข้าใจกด แปดแปดแปด เลยค่ะ โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณยัสมิน ขอบคุณพี่เกส ขอบคุณทิพย์วันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอเค กลับมาถึงต่อไปนั่นก็คือ แหม เมื่อวันนั้นนะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะ เราคุยกันเรื่องเครื่องกรองน้ำแบบดุเดือดแบบอื้อหือสนุกสนานมาก แล้วก็ต้องบอกว่าก็มีคนปิดเครื่องกรองน้ำไปได้เนาะ ก็มีคนปิดเครื่องกรองน้ำไปได้นะคะ อ่า นะคะ จากราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ก็มีคนปิด มีใคร ใครปิดเครื่องกรองน้ำไปได้เปิดไมค์หน่อย ใครปิดเครื่องกรองน้ำไปได้เปิดไมค์หน่อย
พี่แมวค่ะ
ค่ะ อ่า พี่แมว พี่เกต ใครอีกคะ ตบมือให้หน่อย ใครอีกคะ ใครอีกคะ แหม เขาตบมือไฮเทคนะ เขาตบมือด้วยดิจิตอล ตรงหาปุ่มไม่ทัน อืม นะคะ พี่อุษาด้วยใช่ไหมคะ
ยังค่ะ พี่กำลังนำเสนอใหญ่เลย วันนี้ก็
อ่ากำลังนำเสนอใหญ่เลย
นำเสนอไปหลายคน
อ่า นะคะ เยี่ยมมากนะคะ ต้องบอกว่า ต้องถามคนที่ปิดได้นะคะ ถามคนที่ปิดได้ก่อนนะคะ ถามพี่เกตก่อน พี่เกตพี่เกตปิด พี่เกตนำเสนอยังไงคะ
อันนี้นำเสนอไม่เยอะเพราะว่าเขาเคยใช้แล้วแต่เขาขอเพิ่มอีกหนึ่งเครื่อง
อ๋อ นำเสนอไม่เยอะเพราะว่าซื้อเครื่องที่สองแสดงว่าดี
แค่นำเสนอโปรโมชั่นที่เร้าใจเท่านั้นเอง
อ๋อ เขามีแล้วเขาก็เลยซื้อเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องสุดยอด เพราะเขาก็รู้แล้วว่าถ้าได้ใช้สรรพคุณของเครื่องกรองน้ำเราจะเห็นเลยว่ามันสุดยอดมากนะคะ โอเค วันนี้เลนก็จะมาดูหลักอันนี้นะ แล้วดูในการนำเสนอเครื่องกรองน้ำเนาะ อ่า เราก็มาดูนะคะ เครื่องกรองน้ำ ecospher มันก็จะถูกเปิดใจด้วยเรื่อยด้วยเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของน้ำก่อนเนาะ อันนี้ก็จะถูกเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องของน้ำก่อนว่าน้ำเป็นยังไงมีผลกระทบกับร่างกายยังไงนะคะ และสิ่งที่มีอยู่ในน้ำเมื่อก่อนเราจะได้ยินไอ้ร้อยขาเคยได้ยินแบบเมื่อก่อนเราได้ยินคำว่าไอ้ร้อยขานะคะ เนี่ยนะคะ แล้วทุกวันนี้ระบบการทำน้ำประปาบ้านเราเป็นยังไงบางทีก็เห็นหมาลอยอืดอยู่ในคลองประปาเคยเจอป่ะ อ่านะคะ แล้วก็ให้ดูถึงคุณภาพน้ำ ยุคของการต้มน้ำใครยังต้มน้ำกินอยู่ไหมน้ำต้มฆ่าเชื้อโรคแต่น้ำต้มไม่ฆ่าคลอรีนนะคะ น้ำต้มไม่ฆ่าสารเคมีนะคะ น้ำต้มฆ่าเชื้อโรคและความร้อนที่สูงสูงก็จะทำให้คลอรีนที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันกลายเป็นสารก่อมะเร็ง ไม่แน่ใจมันเรียกชื่อว่า เรียกชื่อว่าอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วอะนั่นน่ะนะคะงั้นปัจจุบันเราจะเห็นเลยว่าการต้มน้ำแบบเนี้ยมันน้อยลง แต่เราก็จะใช้หม้อหม้อต้มหม้อเสียบไฟฟ้ากันมากขึ้นนะคะ อ่านะคะงั้นน้ำกรองก็มีหลายคุณภาพนะน้ำกรองคือกรอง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 ให้สะอาดแต่มาตรฐานของเครื่องกรองมันก็แตกต่างกันไป น้ำมีกี่ชนิดอ่าน้ำมีกี่ชนิด มีน้ำ อาร์ โอ น้ำ อาร์ โอ คือน้ำอะไรอ่ะขอตอบขอถามหน่อยใครรู้จักน้ำ อาร์ โอ บ้างตอบเลยค่ะ ใครรู้จักน้ำ อาร์ โอ บ้างตอบเลยค่ะ น้ำ อาร์โอ
รู้จักเราแบบนึงค่ะ
คือน้ำอะไรคะ
น้ำอาร์โอที่กรองสะอาดจนไม่เหลือแร่ธาตุใดๆเลย
ใช่
Yes ถ้าเรากินน้ำ อาร์โอ
เหมือน
สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต
มันเหมือนน้ำกลั่นไหมคะคุณเลน
อะไรนะคะ
มันเหมือนน้ำกลั่นไหมที่ใช้ในวงการแพทย์อ่ะ
มันคือมันคือมันน้ำมันคือน้ำกลั่นไหม
อืม
คล้ายก็น่าจะเป็นน้ำกลั่นแหละ แต่มันไม่มีแร่ธาตุมันไม่ได้ใช้ในวงการแพทย์เนาะมันใช้ในห้องใช้ในวงการแพทย์หรือเปล่าเลยไม่รู้ แต่ใช้ในห้องทดลอง เพราะน้ำที่ในห้องทดลองมันต้องสะอาด จริงๆ ไม่เหลืออะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้กระทบกับผลผลการทดลอง ปกติมันจะใช้ในห้องแลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออนุญาตนิดนึง Reverse osmosis หรือน้ำ อาร์ โอ มันเกิดมาจากกระบวนการใช้น้ำในการฟอกเลือดคนไข้ไตวายเรื้อรัง
อืม
เกิดเกิดมาจากต้องใช้น้ำอันนี้ในการฟอกเลือดคนไข้ เพราะคนไข้มีแร่ธาตุไม่ไม่ได้เลย
อืม
แล้วตอนหลังไงออกมาเป็นน้ำดื่มก็ไม่รู้ ซึ่งมันไม่เหมาะอะจ้ะเพราะว่า คนปกติต้องมีแร่ธาตุค่ะ
ก็ ก็เข้าใจว่าคนก็คงไม่เข้าใจคิดว่าสะอาดสะอาดเหมือนคนที่เข้าใจว่าแป้งเด็กดีนะ แป้งเด็กมันละเอียดละเอียดแต่ถามว่าถ้าอย่างวัยรุ่นไปใช้แป้งเด็กอะก็เรียบร้อยเป็นสิวหมดเพราะมันละเอียดเกิน นะคะมันละเอียดเกินไปมันสะอาดเกินไปมันไม่ฟิตนะคะอย่างที่เคยได้ยินสำนวนก็พูดว่าน้ำใสเกินไปปลาก็ตายน้ำที่ขุ่นเกินไปปลาก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องพอดีพอดีอ่านั้น อาร์ โอ เนี่ยมันสะอาดเกินไปเพราะฉะนั้นพอใช้พวกนี้เนี่ยถ้าเรามากินเนี่ยระยะยาวเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับกระดูกแล้วก็จะก่อนที่มันจะไปถึงกระดูกมันจะมีผลกับหัวใจและก็กล้ามเนื้อนะคะอืมน้ำด่างอ่า นะเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วด้วยเรื่องของปัจจุบันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเรียกว่าอะไรล่ะ
ไมโครพลาสติก
ไมโครพลาสติก ขยะล้นโลกโลกโลกร้อนนะคะก็ต้องช่วยกันเอาก็ใช้พวกเนี้ยเป็นอยู่ในตัว P นะพวกนี้ยังอยู่ในตัว P อยู่นะเรียกว่าเปิดใจนะเปิดใจนะคะ น้ำสะอาดเป็นยังไงนะคะแล้วก็มาถึงนะคะ ตะกี้เปิดใจแล้วก็มีการขยี้แล้วก็มาขึงว่า น้ำที่ได้มาตรฐานเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงนะคะมันจะเป็นแบบนี้เนาะก็คือสี่ขั้นตอนเนาะมันจะเป็นแบบนี้เนาะก็คือมันต้องสะอาดเนาะแล้วก็ปราศจากสารเคมีนะคะแล้วก็เอ่อปราศจากเชื้อโรคแล้วก็มีการฆ่าเชื้อปัจจุบันการฆ่าเชื้อมันก็ไม่ได้ไปต้มแล้วเนาะมันใช้ไอ้หลอด ยู วี นะคะซึ่งของเราก็เป็นหลอดเย็นนะคะอันนี้ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำอันนี้ก็คือเข้าตัว solution แล้วนะคะนี่คือเข้าตัว solution นะคะแล้วก็ solution ของตัว ecospher เป็นยังไงนะคะอันนี้นะคะ เรามีแท่งคาร์บอนอ่าคาร์บอนของเราเป็นคาร์บอนประเภทไหนอ่ะค่ะเครื่องกรองน้ำของ ecospher เป็นคาร์บอนประเภทไหนคะ เรียกว่าคาร์บอนอะไรคะ
แลมโหลด
อะไรนะ อะไรนะ
ก้อนแสงอาทิตย์หรือเปล่าคะ
อ่ะตอบหน่อยตอบหน่อยคาร์บอนอะไรคะ
คาร์บอนกำมัน
คาร์บอนกำมัน
ค่ะ
อ่า คือคาร์บอนที่อัดละเอียดแล้วก็มีรูพุนเล็กๆๆๆๆเหมือนกระดูกเราเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทำให้อณูของน้ำเนี่ยแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาแทรกเข้ามานี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องเปิดน้ำทิ้งอ่ะเพื่อล้างไอเศษคาร์บอนพวกนี้ออกไปให้หมด แล้วไฟส้มที่เราตั้งอ่ะมันถึงจะเป็นไฟเขียวไฟสีน้ำเงินสีฟ้าถึงจะใช้ได้นะคะ อันนั้นคือตัวคาร์บอนของเรานะคะแล้วก็กรองเชื้อแบคทีเรียได้ละเอียดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าสี่ ตัวซึ่งละเอียดที่สุดนะคะแต่ยังคงแร่ธาตุที่สำคัญแล้วก็มีหลอด เอ่อ cold cathode lamp นะคะเป็นตัวฆ่าเชื้อนะคะ อันนี้นะเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายนะคะนี่คือรายละเอียดซึ่งเครื่องกรองน้ำทั่วไปเราก็จะเห็นหลายบ้านก็ยังใช้แบบไอ้แบบท่อๆแบบนี้อยู่ หลายบ้านก็จะใช้ท่อๆแบบนี้อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่อๆแบบนี้อยู่เนี่ยแล้วยิ่งน้ำที่ไปซื้อกินนะในขณะที่เราดูเครื่องกรองน้ำของ ecospher ของเราสิ โอ้สวยหรูหราหมาเห่านะมันช่วยทำให้ top ครัวห้องครัวของเราอ่ะมันดูดีมากขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อืมติดตั้งก็ง่ายแค่สามนาทีทำเองได้ที่บ้านด้วยยุคนี้แล้วก็ไม่แนะนำให้ใครเข้ามาในบ้านไม่รู้เพื่อความปลอดภัยของเรานะเนี่ยเนี่ยกรองละเอียดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  เข้าสี่ตัวนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือจะตัวแผ่น test เชื้อแบคทีเรียนะคะไส้กรองกรองได้ ห้าพันสองร้อย ลิตรนะคะราคาปกติ สองหมื่น สองหมื่นสามพันห้าร้อย ห้าร้อย คะแนนได้ค่าแนะนำ สองพันแปดร้อย นะคะไส้กรอง อันหนึ่งก็ ห้าพัน
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะ
อ๋อ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย อ่าฮะ
เอส บี สองพันแปด
แล้วก็ไส้กรองก็ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ
ร้อย
แต่ส่วนใหญ่ไส้กรองอ่ะจะมีโปรโมชั่น นะคะจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย เพราะฉะนั้นมันจะตกลิตรหนึ่งเนี่ยประมาณเพราะไส้กรองอันนึงใช้ปีหนึ่งเนาะ ปีหนึ่งหรือ ห้าพันสองร้อย ลิตรอันใดอันหนึ่งมาถึงก่อนต้องเปลี่ยนถ้ายังไม่ถึง ห้าพันสองร้อย ลิตรแต่ครบปีก็ต้องเปลี่ยนเพื่อให้ได้คุณภาพน้ำอืมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตกลิตรหนึ่งโดยเฉลี่ยประมาณบาทหนึ่ง เราไปซื้อน้ำขวดหนึ่งเนี่ย ห้าร้อย มิลลิลิตร อ่ะ ถูกสุดก็ประมาณเจ็ดบาท แต่ถ้าเรากรองไปเองอ่ะ ห้าร้อย มิลลิลิตร อ่ะ ยังไม่ถึงลิตรเลยนะลิตรหนึ่งมันพัน มิลลิลิตร นะมันแค่ห้าสิบตังค์เองอ่ะ เออประหยัดตังค์กว่าต้องเยอะนะถ้ามาคิดโดยภาพรวมเนี่ยเราก็จะเห็นถึงตรงนี้เนาะอืมไอ้กล่องพวกนี้เนี่ย หัวมันเนี่ยก็คือเก็บเอาไว้นะถึงไม่ได้ใช้ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ นี่คือรายละเอียดของตัวเครื่องกรองน้ำนะคะแต่ละอันเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงอันนี้ก็แค่เอาให้เอามาให้ดูเพราะฉะนั้นแล้ว พอมาถึงถึงตรงนี้เนี่ยพอมาถึงถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ เราคิดว่า เฮ้ยพี่เหรียญแม่งเจ๋งว่ะ โหพี่เหรียญแม่งทำสไลด์เจ๋งมากเลย เพื่อนๆคะ คิดว่าเหรียญทำสไลด์เองปะ สไลด์ตะกี้นี้เอามาจากไหน
บริษัท
นิด
อะไรนะคะ
นิด ใช่ไหม
อ่ะพี่แมวบอกว่าเอามาจากนิดพี่อุตสาบอกเอามาจากบริษัทใครคิดว่าเอามาจากไหน
บริษัท
บริษัท บริษัทค่ะ
เอามาจากบริษัท ทราบไหมคะว่าที่ว่าเอามาจากบริษัทเอามายังไง
ไปดูจากใน Facebook Live ค่ะ จะมี training ของแบงค์อยู่ฉบับเต็มค่ะ
เอาโอเค ตะกี้นี้ทั้งหมดเอามาจาก ไลน์ โอ เอ บริษัทเป็นสไลด์ให้ทั้งหมดเลยตะกี้ทั้งหมดเลยทุกแผ่นเลย
อ๋อ เออใช่
เพราะฉะนั้นให้เรา
อ่าจะชื่อไฟล์ Presentation ด้วย
อ่าให้พวกเราเนี่ยฝึกเข้าไปใช้พวกเนี้ยบ่อยๆ วันนี้ทำไมถึงอยากให้แต่ละคนเนี่ย ดูแล ไอช่องช่องไอห้อง power team หรือห้องต้นกล้าในการที่จะโพสอะไรต่างๆ เพื่อให้เรารู้จักหาแหล่งข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นจาก YouTube ของบริษัท YouTube ของกลุ่ม หรือแม้กระทั่งไลน์ไลน์ของบริษัท แล้ววันนี้นูสกินมีนูกิพีเดียด้วยนะ อ่าใช้กันแล้วหรือยัง นูสกินมีนูกิพีเดียด้วยนะ อืม เพื่อให้เราเขาก็แยกให้เราอย่างอย่างอย่างเป็นเรียกว่าอะไรล่ะ อย่างเป็นระบบอ่ะ อืม อันนี้เพื่อให้เราเพราะว่าใช่ค่ะ ถ้าสงสัยเราจะเห็นเลยว่า พี่ดาว ไอ้นี่อ่ะมันอยู่ในไหนอ่ะ บ่อยครั้งเหลงก็ทักไปหา
พี่ก็ไม่ชอบกินอะไรชงชงเม็ดเม็ดเหมือนกันเพียงแต่ว่า
เนอะ
มันเปลวที่มันเกาะอยู่ในช่องท้อง
เราก็จะเห็นเลยว่า นะ พอไม่รู้ปุ๊บถามอะไรถามอะไรถามอะไร บางอย่างด่วนๆน่ะ ถามได้ แต่บางอย่างเราต้องฝึกเข้าไปหาเอง เพื่อเราจะได้รู้แหล่งที่มา เพราะเวลาที่เราไปออกภาคสนามอ่ะอุ้ยหาไม่เจออ่ะ อันนั้นบางอย่างพอไปรู้แหล่งที่มาแล้วต้องดาวน์โหลดมาเก็บ ทำไมถึงต้องดาวน์โหลดมาเก็บ เพราะเวลาเราไปเปิดโดยที่เราไม่ได้ดาวน์โหลดมาเก็บในอัลบั้มของเราเนี่ย เราจะหามันไม่เจอ หรือมันดาวน์โหลดไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นเหตุผลที่บางอย่างต้องเก็บไว้ แต่ละคนจะ present อะไรอ่ะ เราต้องเก็บอันนั้นของเราไว้ นะคะ ในห้องอ่ะมันมีของรวมอยู่นะคะ เราถ้าเราเข้าไปใช้เองและหยิบใช้บ่อยๆ เราก็ใส่เข้าไปข้างใน แต่บางอย่างมันก็ไม่ได้ตรงประเด็นเราทั้งหมดหรอก เพราะว่า กลุ่มอ่ะมัน support ทั้งกลุ่ม แต่ถ้าเราจะ support ของเรา เราจะมีลูกค้าอะไรที่เป็นพิเศษ เราอาจจะต้องเก็บ testimonial เก็บภาพสไลด์ตรงนั้นเอาไว้นะคะ อืม นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะ นี้สำหรับวันนี้นะคะ เรนอยากให้ เราลองนำเสนอเครื่องกรองน้ำกันสิ ไอชวนเนี่ยชวนกันเป็นแล้วตรงเนี้ยนะ ไหนเราลองมานำเสนอเครื่องกรองน้ำกันสิ โดยใช้หลักพาโซนา สไลด์ตะกี้นี้เป็นทฤษฎีนะ เวลาไปนำเสนอไม่จำเป็นต้องเปิดทุกใบ เปิดแค่บางใบ เปิดให้เขาดูไม่เกินสี่ห้าใบก็พอแล้ว ส่วนใหญ่อะเลนจะเปิดมันจะมีอยู่อันนึง เอ่อ เลนจะขายตัวก๊อกกับขายความสวยงาม เลนจะขายตัวก๊อกกับขายความสวยงาม เอ่อหัวก๊อกอัจฉริยะ เวลาที่เลนขายเครื่องกรองน้ำเลนจะขายตัวหัวก๊อกอัจฉริยะ กับตัวประสิทธิภาพของเครื่องคือ อ่า four ultra filtration อืมนะคะ อืม อ่ะ วันนี้ใครอยากจะนำเสนอเครื่องกรองน้ำคะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆดูว่าเพื่อนจะซื้อไหม อ่า
คุณคุณจะ
นะคะ
stop recording ไหมคะ
เลนอยากอยากให้เลนขยายคำว่าหัวก๊อกอัจฉริยะเลนเลนนำเสนอยังไง